การเปลี่ยนแปลงอัตราค่าธรรมเนียมการจัดการรายปีของกองทุน 9 แห่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนไม่ควรมองข้าม การปรับเปลี่ยนครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด ซึ่งได้มีการประกาศเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนอัตราค่าธรรมเนียมการจัดการรายปีสำหรับกองทุน 9 กองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้และตราสารภาครัฐต่างประเทศและในประเทศสำหรับนักลงทุนที่สนใจรายละเอียดเหล่านี้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนของตน รายชื่อของกองทุนที่มีการเปลี่ยนแปลงอัตราค่าธรรมเนียมมีดังนี้ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารหนี้ต่างประเทศ AS 6ม8 SBS 6ม8 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 3 เดือน 56 SCBSB 3M 56 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 3 เดือน 57 SCBSB 3M 57 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 6 เดือน 26 SCBSB 6M 26 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 3 ดอลลาร์สหรัฐเดือน 1 SBSB 3M1 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 6 เดือน 38 SCBSB 6M 38 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 3 เดือน 58 CBSB 3M 58 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 6 เดือน 36 SCBSB 6M 36 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารภาครัฐ 3 เดือน 59 SCBSB 3M 59 เมื่อดูที่การปรับเปลี่ยนอัตราค่าธรรมเนียมในหลากหลายกองทุนนั้นจะช่วยขยายความเข้าใจให้กับนักลงทุนว่าค่าธรรมเนียมอาจส่งผลต่อผลตอบแทนรวมของการลงทุนในระยะยาวได้อย่างไรในตารางด้านล่างนี้ เราได้สรุปอัตราค่าธรรมเนียมเก่าและอัตราค่าธรรมเนียมใหม่สำหรับแต่ละกองทุนพร้อมกับวันที่มีผลบังคับใช้ กองทุนอัตราเดิม E อัตราใหม่ E วันที่มีผล S 6ม8 0.1961 0.29153 ตุลาคม 2568 SCBSB 3M 56 0.12950 .12063 ตุลาคม 2568 SCBSB 3M 57 0.17 04 0.16523 ตุลาคม 2568 CBSB 6M 26 0.1098 0.10633 ตุลาคม 2568 SBS 3M 1 0.260 0 0.21623 ตุลาคม 2568 SCBSB 6M 38 0.00660 .0000 30 กันยายน 2568 SCBSB 3M 58 0.09720 .09833 ตุลาคม 2568 SCBSB 6M 36 0.15340 .17403 ตุลาคม 2568 SCBSB 3M 59 0.163 00.15923 ตุลาคม 2568 หมายเหตุ อัตราค่าธรรมเนียมดังกล่าวรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่นักลงทุนควรให้ความสำคัญ ความเปลี่ยนแปลงนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการติดตามค่าธรรมเนียมในการลงทุน เพราะค่าธรรมเนียมที่สูงอาจทำให้ผลตอบแทนที่คุณได้รับลดน้อยลง หรืออาจทำให้คุณเลือกกองทุนที่ไม่ตรงกับความต้องการได้ ดังนั้นอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการปรับเปลี่ยนนี้อย่ารอช้า แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย